ลองดู ใหญ่มาก ใหญ่มาก
น่าฉ่ำมาก ไม่เอาภาพยนตร์เอากล้องสด
ทำไงดีนะจะให้ไปเบิร์นเอาให้ได้
เพราะแม่ก็กดสั่งในตะกร้าเหมือนกัน
ได้เป็นค่าอันนั้นใช่ไหมค่าของ
ค่าเหมือนพันธมิตรอะได้ห่อละบาทเดียวเอง แต่มันใช้ดีไงเราก็เลยแบบเผื่อแบบใครไปลองใช้ตามหน้าเขาจะได้แบบสดใส หน้าฉ่ำ
แต่ถ้ามัน
ครบ
ทีนี้มันจะไม่เปลี่ยนแล้ว
เสียงมันแรงของบ้านด้วย
ขอถ่ายรูป